ทัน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 
นัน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 นั น
แรงม้าคันนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า ย้ำอีกครั้งหนึ่งเรื่องแรงบิด หกร้อยหกร้อย
นิวตันเมตร
นิวตันเมตร ลูกค้าแบบว้าวมากเซอร์ไพรส์มากกับแรงบิดสูงๆแบบเนี้ย
สวัสดีแฟนเพจ Lenso Wheel ครับ วันนี้นิวอยู่กันที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับ ซึ่งวันนี้นิวได้รับเกียรติจากพี่ตี Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับ มารีวิว Ford Wildtrak เครื่อง V หก เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ตีกันหน่อยดีกว่าว่า Ford Wildtrak V หก ดีเซลนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ไป สวัสดีครับพี่ตี
สวัสดีครับน้องนิวครับ สวัสดีคุณผู้ดูจาก Lenso Wheel ครับผม
พี่ตีครับ
ครับ
โอ้โห คุ้มผ้าเซอร์ไพรส์กะไม่ให้นิวเห็นก่อนเลย
ไม่ได้เปิดตัวก็ต้องยิ่งใหญ่นิดนึงนะครับได้ข่าวว่าอยากจะลอง test อยากจะลองขับใช่ไหม
ใช่ครับพี่ตีแต่พี่ตีนิวขอขิงล้อรถนิวก่อน
อ่ะว่าไง
มาล้อตัวใหม่ของ Lenso เป็น Lenso เอ็ม
อ่ะฮะ
เอ็กซ์ Caesar ขอบสิบแปด
ไหนขอดูหน่อยครับอ่า
นี่เป็นไงแล้วก็รัดกับยางลุยๆมาด้วยได้ทรงไหม
อันนี้ยางอะไรครับ
เป็นยาง Lenso ไทย อาร์ ที เอ็กซ์ ครับไซส์ สามสามสิบสองจุดห้า ครับขอบสิบแปด
แต่จะบอกว่านิวก็ไม่ได้จัดอย่างเดียวพี่ดิก็จัดมาเหมือนกัน
เป็นตัว L เอ้ยพี่มีอะไรไปไหมผม
ไป ไปดูกันไหมไปดูกันเลยดีกว่าครับมามามา
ไปไปไปครับไปครับ
เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่เลยไหมทัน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 
นัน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 นั น มันเป็น Wildtrak เหรอ มันไม่ใช่ Raptor เหรอ
ก็ Wildtrak ไง Wildtrak เครื่อง สามจุดศูนย์ V หก
อ่า
สองร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดหกร้อยอ่ะนิ้วเปิดฝาโปร่งเลย
อ่า
นี่ฮะ
โอ้โห
มาเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ V หก นะฮะแรงม้าคันนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าย้ำอีกครั้งหนึ่งเรื่องแรงบิด หกร้อย
นิวตันเมตร
หกร้อย นิวตันเมตร ลูกค้าแบบว้าวมากเซอร์ไพรส์มากกับแรงบิดสูงๆแบบเนี้ย
พี่ตีแต่นิวแอบรู้มาว่า Ford V หก ดีเซลเนี่ยเป็นเทอร์โบเดี่ยว
อ่า ใช่
กับรุ่น Wildtrak ตัวนี้
ใช่
boost มัน สองจุดแปด บาร์เอง
<laughs> อยากรู้ไหมล่ะว่าจะดึงแค่ไหนใช่ไหม
อยาก
เดี๋ยวต้องไปดูกันแต่ดิวรู้หรือเปล่าครับว่า Ford นะครับที่ผลิตตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมอ่ะและมีจำหน่ายตั้งแต่เดือนเมษายนเนี่ยรถทุกคันของ
ครับ
Ford นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น Everest หรือรุ่น Wildtrak เครื่อง สามจุดศูนย์ V หก คันนี้ผ่านมาตรฐาน Euro Five
อ่า
รถทุกแบรนด์นะครับจะต้องผ่านมาตรฐานนี้หมดเลยซึ่ง Ford นะครับก็ใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างคันนี้ก็เช่นกัน
พี่ตีนิวถามนิดนึงเครื่องแรงขึ้นแล้วช่วงล่างล่ะครับ
สมรรถนะช่วงล่างยังเหมือนเดิมครับยังใช้โช้ค monotube อยู่เพราะว่าเพียงพออยู่แล้วเพียงพออยู่แล้วไม่ต้องขิงเยอะอันนั้นโช้คฟ็อกโช้คนี้ก็ใช้ได้
โชฟครับ ไอ้
จะลองวัดดู
มันจะแค่ไหนกันเชียว
จะลองวัดไหมล่ะ
เออวัดได้ครับผมสไตล์อย่างนี้อยู่แล้ว
<laughs> นี่แต่มาดูก่อนน้องนิว
ที่
<laughs> ใส่เหมือนกัน
แนวเรียบหรู
เพราะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เข้าแก๊งเหมือนกันนะครับ กับล้อ Lenso Venom รุ่น วี ที สาม นะครับ ผลิตด้วยเทคโนโลยี Lightech Plus รัดด้วยยาง อาร์ ที เอ็กซ์ เหมือนกัน ขอบ ยี่สิบ เป็นไง
อุ้ยแล้วยางก็ใส่ยางตัวเดียวกับนิวอีก
จัดเหมือนกันก็จะได้วัดกันไง ก็เดี๋ยวหาว่าถ้าเราใส่ยาง on-road อย่างเดียว เดี๋ยวหาว่าเอาเปรียบ ไปอยู่บนถนน
อ่ะ
ไปอยู่บน track เดี๋ยวจะหาว่า เอ้ยพี่ตียางพี่ตีเป็นทางเรียบนี่หว่าอะไรเงี้ย ก็จัดให้เหมือนกันไปเลย
อ๋อ
เดี๋ยววัดกันด้วยว่าน้ำมันกินกันเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะทำความเร็วกันดูว่ากินแตกต่างกันมากเท่าไหร่ยังไง
นิวล้างถังน้ำมันรอแล้วตอนนี้เหลืออยู่ประมาณค่อนถังก้นๆเลย
เดี๋ยวเติมไปเหมือนกันได้งบมาเหมือนกัน
อ่าได้เดี๋ยวเราจะได้รู้เลยว่าอัตราการบริโภคน้ำมันที่ใช้ในชีวิตประจำวันอ่ะเท่าไหร่
เดี๋ยวเติมน้ำมันไป อ่า ครับ
ดีเซลมันจะแรงแค่ไหนครับทุกคน
<laughs>
ว้ายผมถึงก่อน
แหมเลี้ยวผิดแค่นิดหน่อยเองโธ่
<laughs> เป็นไงครับพี่ตี
ก็เห็นปะล่ะช่วงที่พี่ตีเร่งแซงเป็นไงแรงบิดเป็นไง
เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ
เอาจริงๆเขาตามไม่ทันนะเราเขาติด
ของนิวก็อัตราการบริโภคน้ำมันก็เอาเรื่องอยู่พอสมควร
อยากรู้คันไหนก่อนไปดู Raptor กันก่อนดีกว่าป่ะ
อ่าได้ครับยินดีครับ
มาดู Raptor กันนะฮะ กี่กิโลลิตรมาจะได้รู้กัน กด on ทีหนึ่ง
ค่าเฉลี่ยของรถนิวนะครับอยู่ที่หกกิโลลิตรครับพี่ตีใช้เวลาในการเดินทางหนึ่งชั่วโมงห้าสิบเจ็ดนาทีแล้วก็ระยะทาง หกสิบเอ็ดจุดเก้า กิโลเมตรหรือหกสิบสองกิโลเมตรเฉลี่ยแล้วใช้ความเร็วสามสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่าฮะ พอรถติดเส้นคลองเมื่อกี้โคตรติดเลยมามาดูคันของพี่ตีมั่งดีกว่าปะ
ใช่
สำหรับ Wildtrak สามจุดศูนย์ V หก แค่อัตรากินน้ำมันพี่ตีว่าน่าจะก็รู้ๆกันอยู่นะรถดีเซลกับเบนซินนะตั้งแต่เราเดินทางมาเนี่ยใช้เวลาหกสิบสี่กิโลเพราะว่าพี่ตีมีเลี้ยวอ้อมไปมากกว่าใช่ไหม
อ่าใช่
อัตราเท่ากันเลยสามสิบสามกิโลเท่ากันเวลาเท่ากันหนึ่งชั่วโมงห้าสิบเจ็ดแต่อัตรากินน้ำมันคุณผู้ดูฮะ แปดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรเยอะกว่าเท่าไหร่วะหก เจ็ด แปด สองกิโลกว่า
โหประหยัดนะเนี่ย
ถ้าเอาจริงเลยนะมาเช้าเนี่ยพี่ติเพิ่งเข้ากลุ่มไปในกลุ่มของ Ranger ใน Facebook นะฮะอัตรากินน้ำมันเนี่ยถ้าออกนอกเมืองนะขับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบที่เขาบอกไม่เกิน
อืม
อยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร
แสดงว่าทางไกลก็ประหยัดกว่าตัว
ทางไกลก็ประหยัดกว่าแต่ตาม eco sticker ของรุ่นนี้นะเขาก็จะฟอร์ดเขาก็จะให้มาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร
อ
อ่าอันนี้โดยประมาณนะฮะ
ื ม แสดงว่าตอนเรามารถมันติดด้วยแหละ
รถติดรถติดเยอะ
พี่ตี
ครับ
คิดว่ารถ Ford Raptor V หกเบนซินกับ
อ่า
Wildtrak V หก ดีเซลคนจะเลือกอะไรดีครับ
ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า character ของรถก็บ่งบอกถึงนิสัยคนใช้พี่ติให้คำนิยามก่อนแล้วกันสำหรับ Ranger Raptor เบนซิน V หก คันนี้เครื่องดุดันน้ำมันก็
ไม่เกรงใจใคร
ดุดัน <laughs> นะฮะเรื่องความแรง performance รถก็เรียกง่ายๆว่าเป็นเครื่องหรือเป็นรถซุปเปอร์คาร์ในสไตล์รถปิกอัพแล้วกัน แต่ถ้าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย ชอบรถแบบสมรรถนะแบบดีๆ torque มาแบบหนึบๆ
สุขุม
แรงแต่ประหยัดขึ้น แล้วเอาไปใช้งานประเภทลากเรือนะลากบ้านใช่ไหมฮะ หรือว่าไปเที่ยวออกนอกเมืองบ่อย ก็ character ของรถก็น่าจะเหมาะกับรุ่น Wildtrak สามจุดศูนย์ วี หก ครับ
อ่าคร่าวๆก็ประมาณนี้แต่ทีเนี้ยนิวมาถึงสนามแล้วพี่ตีคือนิวอยากรู้ความเร็ว สี่ร้อยสอง เมตรของทั้งสองรุ่น
ออกตัวพร้อมกัน
วันนี้นิวพาพี่ตีมาลองครับไป
มาดูกันครับ
นายคิดว่านายใช้ชีวิตทีละหนึ่งส่วนสี่ไมล์เหรอ
ทำไมอย่างนั้นล่ะดอม เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า Raptor เบนซินกับ Wildtrak ดีเซล วี หก ใครจะแดกใคร
พร้อมแล้ว
<laughs>
<laughs> ของพี่ตีเวลาเท่าไหร่พี่
อ่าโอ้โหสุดท้ายก็ต้องยอมว่ะ ต้องยอม Raptor เวลาดีที่สุดเท่าไหร่นะฮะ คุณไปดูฮะ สิบห้าจุดเก้า
ของนิวสิบสี่เจ็ดเราก็คือบุคคลธรรมดาทั่วไป
อ่า
ที่มาลองแล้วสำหรับนิวเท่านี้ดีใจแล้วนะ
แต่ Raptor เบนซิน เวลาทั่วโลกเขาได้เท่าไหร่นะฮะ สิบสาม สิบสาม
ก็ผมไม่ใช่นักแข่ง
<laughs> ถือว่าวันนี้ก็สนุกมากเลยทีเดียว แต่พี่ติว่านะ เวลาทำได้ดีเพราะว่าอะไรรู้ป่ะสำหรับ Wildtrak คันนี้ นี่เลยฮะ ล้อ Lenso Venom รุ่น วี ที สาม นะครับ พร้อมเทคโนโลยี Lightech Touch เป็นไง ล้อเบาไง ก็ถือว่าทำเวลาได้นะ
เบา
ผมว่าเกินคาดนะ ตอนแรกคิดว่าจะวิ่ง สิบเจ็ด สิบแปด ด้วยซ้ำนะฮะ
อืม
กับ Wildtrak วี หก คันนี้อ่ะ
และคันนี้ก็ไม่เคยลองในสนามเหมือนกัน
อันนี้ก็ครั้งแรกเหรอ
จะครั้งแรก
อ่า
สำหรับคันนี้ครั้งแรกคิดไว้เวลาสิบห้า
อ่า
โดยส่วนตัวนะคิดว่าสิบห้าแต่ลงมา
แต่แต่ทั่วโลกทั่วโลกเขาได้ สิบสาม
ยังจะย้ำอยู่นั่น <laughs> อ่ะของนิวใส่เป็นล้อ Lenso เอ็ม เอ็กซ์ Caesar ขอบสิบแปด
อ่าฮะ ครับ
อ่ะกับยาง Lenso Thai อาร์ ที เอ็กซ์ เฮ้ยต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้แอบ
อืม
burn burn ไม่ติดเหมือนกันนะยางมันเหนียวละ
เหนียวเหนียวเหนียวความร้อนขึ้น
ใช่ใช่ใช่
ความร้อนขึ้น
คืออ่ะถ้าใส่ยางสปอร์ตนิวว่าเวลามันอาจจะลงไปมากกว่านี้เพราะว่าอันนี้มันเป็นดอก
ใช่ไหม
อาร์ ที ไงทั้งคู่เลย
แต่ก็ถือว่าจับรถได้ดี แต่แรงบิด Wildtrak วี หก ต้องยอมรับนะ ต้นได้จริงๆนะ กับ Raptor เบนซินนะต้นถือว่าคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์จริงๆนะฮะ
ถูกพี่วันหลังนัดผมกินข้าวเอาเดี๋ยวซ่อมมานะช้อนเดี๋ยวผมเอามา
โอ้โห ย้ำอะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ตีต้องขอบคุณนิว
นิวต้องขอบคุณพี่ตี
ตกลงใครต้องขอบคุณใครกันแน่มา
ก็ผมต้องขอบคุณไง
อ่ะเบายิงฉุบมาชนอะไรพอฉุบหนึ่งสองสามฉุบฉุบโอเคนะฮะยังไงฟอร์ดปทุมธานีนะก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
อ๋อ
Lenso นะครับพี่ๆทีมงานทุกคนเลยทีเดียวนะครับที่ส่งล้อเวนอมมาให้ทดสอบกันแล้วก็เดี๋ยวได้ข่าวว่าจะให้ทิ้งไว้เลยให้ว่าใช้งานก่อนสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะมาดูล้อ Lenso ก็มาดูได้ที่โชว์รูมฟอร์ดปทุมธานีนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะกับสำหรับ Wildtrak V หก ครับ
อ่าสำหรับนิวก็ขอบคุณพี่ตีครั้งหนึ่งครับสำหรับการที่มาร่วมจอยกัน
อ่า
ในสนามแบบนี้โอกาสดีๆมีน้อยสุดท้ายแล้วครับนิวก็ฝากการรับประกันล้อไว้นิดนึงนะครับโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานครับสี่สองปีในส่วนของยาง Lenso Tire ครับรับประกันบาดบวมแตกตามทุกกรณีหนึ่งร้อยแปดสิบวันโครงสร้างยางสองปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรครับอย่าลืมนะครับเวลามากินข้าวกับผมเอามาแต่ซ่อมเดี๋ยวผมช้อนเอง
โอ้โหยอมยอมแล้วก็อย่าลืมนะครับโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งหกปีซ้อนครับผม
สำหรับวันนี้ขอบคุณคร
สวัสดีครัับ
บ